แล้ว
กูไม่เชื่อ
เอ้ย
เอามาดู
มีการ
อยากเห็นเว้ย
เอาดิ เอ้ย เดี๋ยวกล้องพัง
เออพังเดี๋ยวซื้อให้ใหม่
โอ้โหรวยจังเลย
เดี๋ยวซื้อให้ใหม่
ยินก็เล่นแต่เกม ไม่มีแล้วป่ะเพื่อน
เออพังซื้อให้ใหม่ก็ได้ ควรฟังแล้ว
โกยว่า อยู่ใน channel YouTube ห้ามพูดคำหยาบ
ฟักอยู่
ไหนป้ากูดูใน
กิ๊กก๊อกอย่าไปดูเลย
จะไปดูเลย
เอาโทรศัพท์
เจมส์มึงโดนถ่ายแล้ว
เออล้างมันไปเลย โทรศัพท์มาก่อนเลยตอนที่จะไปรับมัน
อยู่ในกล้องกูเจม
สะสมเท่าไหร่
เจมส์ ครับ เจมมีแฟนกี่คนแล้วครับ จะมาบอกพ่อมึง มึงเคยมีแฟนมากี่คนแล้ว
ไม่มียี่
ใคร
มึงอะ
ถามจริง
ไอ้นี่ พอกลับไปบ้านอ่ะกด report เฟซไอ้บัมเลยกดปิดบัญชีมันไปเลย กดสแปมก็ได้ไม่กดสแปมก็กด report ไปเลยให้เฟซมันหายไปเลย
มึงมาโหลดนะ
กด report แม่งเลย
เล่นที่บ้านได้ไหมกดออกแล้วนะ กูทนไม่ได้มันนานมาก
คนทกร อะไรนะ
เอ้ย
โอ้ย
เขามา
ชิบหายเจ็บ อีการเข้ามาใหม่แน่แน่แน่
ถ่าย ซื้อที่ร้านมือถือไม่ได้ซื้อเซเว่นไงเซเว่นมันใช้ปีเดียวก็พัง
ไง อะไรเซเว่นของดีตาย เขาแบงค์ผมใช้ยังไม่ถึงปีพังเลย <laughs> บวมยิบหาย
ต้องทำใหม่หมดเลย
การ
ของจีนไม่มี
อุ้ย
I'm only one call away. I'll be there to save the day. Superman got nothing on me. I'm only one call away.